สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวร้านคัดสรรชาบูนะคะ ไปชมข้างในกันเลยค่ะ นี่นะคะข้างในนะคะก็จะเป็นโซนนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นข้างในของมุมร้านนะคะนี่ค่ะ นี่มาดูฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะหลังจากที่ดูบรรยากาศร้านไปแล้วนะคะ ไปดูอาหารข้างในกันเลยค่ะบาย นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นข้างในของโซนห้องนะคะนี่นะคะไปดูข้างในกันเลย ก็จะมีส้มตำด้วยนะคะ ว้าว น่ากินค่ะว่าไปดูอย่างอื่นกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นน้ำจิ้มงาขาวนะคะ ส่วนข้างๆนี้นะคะก็เป็นน้ำจิ้มสุกี้นะคะส่วนอันนี้เป็นพอนสึ แล้วส่วนนี้เป็นปิ้งย่างนะคะแล้วอันนี้ก็เป็นซีฟู้ดนะคะ โอเคเราไปดูอย่างอื่นกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวนะคะ แล้วก็ที่จริงอันนี้จะเป็นสลัดโรแต่ว่า ยังทำไม่เสร็จกันเลยนะคะ ฮะ หมดนะคะ สลัดโลนะคะแต่ว่ามันหมดแล้วนะคะทุกคนน่าเสียดายอ่ะมันอร่อยมากเลยอ่ะไปดูอย่างอื่น อันนี้ก็จะเป็นไก่ทอดนะคะ น่ากินนะ แล้วไป ฝั่งนี้ก็ ชื่อ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมปังปิ้งนะคะแล้วก็อันนี้เป็นขนมเค้กแต่ฝั่งนี้เป็นครัวซองแต่ว่าหมดแล้วนะคะน่าเสียดายอ่ะ โอเค แล้วก็มาฝั่งนี้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกของหวานนะคะนี่ แล้วนี่ก็เป็นพวกของหวานนะคะแล้วก็มี อันที่ทำสลัดด้วยค่ะ นี่ก็เป็นเครื่องปรุงที่ทำสลัดนะคะ นี่นะคะ ก็อันนี้ด้วยแล้วทีนี้นะคะไปดูฝั่งนู้นนะคะว่ามันจะมีอาหารอะไรน่ากิน นี่นะคะก็จะเป็นไส้กรอกนะคะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น เส้นหมี่นะคะเส้นหมี่สีเขียว อันนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้แล้วก็มีซอสให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นยำหมูยอ อันนี้เป็นยำ พี่ส้ม ยำเต้าหู้นะคะแล้วก็อันนี้ยำหมูค่ะ อันนี้เป็นข้าวผัดนะคะ แล้วก็ ปูอัด อันนี้เป็นเส้นนะคะแล้วก็ปูอัดก็หมดแล้วค่ะแล้วก็เต้าหู้นะคะเต้าหู้ไข่ แล้วก็มาฝั่งนี้ค่ะก็จะเป็นของที่เอาไปต้มน้ำซุปชาบูค่ะแล้วก็ เป็นของที่ เราเอามา หมูที่เอาไปย่างหมูกระทะนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตับนะคะ หมู อันนี้เป็นหมู อันนี้ไปดูโซนฝั่งนู้นนะคะก็จะเป็นผักนะคะ และนี่นะคะคือตู้น้ำแข็งไปดูข้างใน นี่นะคะ ก็จะเป็นน้ำแข็งหลอดนะคะ กินไม่อั้นเลย ไปนะคะ ก็จะเป็นเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่ม มีโค้กแล้วก็ น้ำลิ้นจี่นะคะแม่ แล้วก็มีน้ำเปล่า แล้วก็ น้ำน่าจะเป็นน้ำแดงนะคะอันนี้ เราพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ถ้าใครอยากกินมาอุดหนุนร้านนี้ได้นะคะ โอเคไหม